สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ วันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ก็เพิ่งทำการนะครับ แตะร้านเรานะครับ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ ก็เป็นรถเดิมๆนะครับ มือเดียวจากป้ายแดงเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ทางเพชรยนต์ขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เดิมแท้จากโรงงานประวัติศูนย์นะครับ โครงสร้างไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ทางเรารับประกัน เครื่องเดิมสีเดิมนะครับ ไม่เคยกลับสีนะครับ เล่มมีนะครับ ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปนี้เลย นะครับโฉมนี้เป็นโฉม Minor Change นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียม หนึ่ง เส้นคาดยาวนะครับ มีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลาง นะครับ ส่วนชุดโคมไฟหน้าเนี่ยเดิมแท้จากโรงงานเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี นะครับ สี่ เม็ด แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ที่ภายใน นะครับสำหรับ Toyota Camry นะครับ รุ่นนี้ก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เซ็นเซอร์หน้าเนี่ยจะมี สอง จุดนะครับ คือแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ มีไฟตัดหมอกให้นะครับ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมสวยงามนะครับ ทะเบียน สี่เจ็ดหนึ่งเก้า สวยๆกันไปเลย นะครับ รถเดิมๆ ประวัติศูนย์โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เป็นรถมือเดียว เป็นรถหน่วยงานนะครับ ประวัติตรงนะครับ ประวัติสวย ประวัติดี รับรองว่าคันนี้คัดเกรด A มาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของล้อและยางนะครับ คันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ เดิมแท้จากโรงงานขอบ สิบหก นะครับ เป็นแม็กห้ารูนะครับ ส่วนยางเนี่ยเป็นยาง Nexen นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สัปดาห์ที่ สิบห้า นะครับ ก็เป็นยางใหม่เลยนะครับ รหัสยาง สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับ ดอกยางเนี่ยเหลือพร้อมใช้งานอีก หนึ่งถึงสอง ปีสบายๆเลยนะครับ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อนะครับ รอยเชื่อมรอยซีลทางมะพร้าวต่างๆ ตัวเบ้าอ่าเบ้าโช้คนะครับ ตัวน็อตนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ประวัติตรงนะครับ รถไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ชนหนักอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้ก็กระจกนะครับ เป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับ แล้วก็อ่าเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถนะฮะ ก็เสา เอ บี ซี นะครับ เดิมแท้ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมติดฟิล์มอ่อนๆให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มือเปิดเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมเส้นใหญ่นะครับ กุญแจเป็นแบบ smart keyless นะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะใครอ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับหรือกำลังมองหาในส่วนของ Toyota Camry อยู่นะครับ โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ เบอร์นี้ของผมสามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ ชื่อไลน์จะชื่อว่าไอเพชรยนต์นะครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านไหนเนี่ยอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิม โครงสร้างเดิมนะครับ คิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ ชุดโคมไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวไฟถอย นะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ จะมีให้ถึง สี่ จุดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์เดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ มีในส่วนของไฟทับทิมให้นะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ พร้อมกับไลฟ้านะครับ ตัวรถเดิมๆ สีเดิมๆนะครับ ฟังเสียงคอกัน นะฮะ นะ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมแท้ทั้งหมด นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูโครงสร้างภายในกันนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ ตัว G นะครับ ด้านหลังนะครับ โครงสร้างเดิม ห้องเก็บของใหญ่นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ ด้านหลังเนี่ยสามารถอ่า เปิดปิดนะครับ เพื่อเก็บของวางของได้นะครับ ยื่นยื่นหยิบของได้จากด้านในนะครับ มาดูโครงสร้างด้านล่างกันนะครับ ชุดเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนนะครับ ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กเช่นเดียวกันด้านนอกเลย นะครับ ก็เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก เหมือนกันนะครับ ส่วนรอยเชื่อมรอยซีลทางมะพร้าวโครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะฮะ อ่า นี่เลยนะครับ โครงสร้างเดิม นะครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รถไม่เคยตัดต่อไม่เคยกลับสี นะครับ เป็นรถเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตเดิมๆ โครงสร้างเดิมชัดเจนนะครับ รับรองว่าตัวรถเนี่ยคัดเกรด A มาให้เรียบร้อยนะครับ คุณภาพศูนย์ นะฮะ ในส่วนของรอยเชื่อมรอยซีลด้านหลังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวเม็ดอาร์ตเนี่ยเดิมแท้ทั้งหมดเลยนะครับ โครงสร้างเดิมประวัติตรงนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิม นะครับ นี่เลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยเล็บเนี่ยจิกเข้านะครับ ปกติเลยนะครับ นะ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่เคยถูกถอดทำสีนะครับสำหรับคันนี้นะครับ โครงสร้างเดิม นะฮะตัวรถสวยมากนะครับ ใครอยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ หรือใครจะโทรสอบถามรายละเอียดก่อนนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ด้านในนะครับจะเป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ เป็นรถ premium car นะครับ คืออ่า Toyota Camry คันนี้นะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ดูสวยหรูนะครับ ดูภูมิฐานนะครับสำหรับใครที่ขับ Toyota Camry เนี่ยภูมิฐานอ่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ในส่วนของแผงประตูนะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ ตัดกับสีเบจที่พักแขนเป็นหนังสีเบจ นะครับ กระจกปรับขึ้นลงออโต้ทั้ง สี่ บานนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้มีระบบ central lock มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวเบาะคนขับเซตได้สอง สองเซตนะครับ หรือ สอง หน่วยความจำนะครับ ถัดเข้ามานะครับ ระบบ park sensor เซนเซอร์รอบตัวรถนะครับ แจ้งเตือนระบบการลื่นไถลกระจกปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปุ่ม Engine Start นะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะฮะพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานสภาพสวยๆ ไม่มีรอยลอกร่อนฉีกขาดนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มีแอร์แบ็กเจ็ดลูกนะครับ แล้วก็มีในส่วนของระบบ cruise control นะครับ มีให้เรียบร้อย นะครับ ส่วนเรือนไมล์อยู่ที่ หนึ่งแส ห้าหมื่นสองร้อย อ่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โลนะครับ เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับ โทนสีดำตัดกับสีน้ำเงินนะครับ คอนโซลด้านหน้าโทนสีดำตัดกับสีเบจตกแต่งด้วยลายไม้นะฮะ เครื่องเล่นนะครับ วิทยุซีดีเดิมแท้จากโรงงานสามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็ แอร์นะครับ เป็น แอร์ ออโต้ ดูโอ นะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีถุงเกียร์นะครับ สำหรับคันนี้หัวเกียร์เป็นหนัง ฐานตกแต่งด้วยลายไม้สวยงาม มีช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่พักแขนเป็นหนังสีเบจนะฮะ ส่วนเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจเดิมแท้จากโรงงานนะ ก็เดี๋ยวตรงนี้เรื่องเบาะเนี่ยทางเราปรับสภาพให้นะครับ รับรองว่าได้เบาะใหม่อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ทั้งคนขับแล้วก็ อ่าคนที่นั่งอยู่ข้างๆด้วยนะครับ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอปรับสภาพนะฮะ คันนี้สวยนะครับ เบื้องต้นเรามาดูกันในเรื่องของบอดี้ของตัวรถนะครับ ว่าความเดิมความแท้ของเขาเนี่ยเป็นอย่างไง นะครับ ด้านหลังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจเดิมแท้จากโรงงานไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวรอปรับสภาพสวยแน่นอนที่พักแขนนะครับ ที่วางแก้วตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับให้นะครับ ในส่วนของ Camry นะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีในส่วนของแอร์ตู้หลังให้นะครับ แล้วก็ช่องเก็บของให้สองฝั่ง นะครับ หลังคาเดิมนะครับ หลังคาเดิมไม่มีรอยขีดเขียนไม่มีรอยเจิมนะครับ มีไฟส่องแผนที่ด้านหน้าให้หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ช่องอ่าใส่แว่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งคู่นะครับสำหรับตรงนี้นะครับสำหรับตัวรถนะครับบอดี้เดิมๆโครงสร้างเดิมๆประวัติศูนย์ตรวจสอบได้ นะฮะเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ เป็นรถของระดับผู้บริหารใช้งานนะครับปลดระวางมานะครับพอหมดสัญญา ห้า ปีเนี่ยก็ปลดระวางมานะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ ฝาครอบสีเทานะครับ เป็นเครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงาน สองพัน ซีซี เครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เดิมๆเลย เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เป็นเครื่องเดิมเสียงเพราะมากนะครับ รอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะครับ ตัวรถเนี่ยยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับ อาจจะเลอะบ้างนะครับ รถเพิ่งเข้าใหม่ นะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ โครงสร้างห้องเครื่องเดิมแบตเตอรี่พร้อมใช้งาน นะครับ รถสะอาดนะครับ เบ้าโช้คเดิมจุดเม็ดอาร์ชัดเจน เบ้าโช้คหัวหัวอ่าหัวน็อตเบ้าโช้คเนี่ยรอยแต้มสียังอยู่ให้เห็นนะครับ ยังไม่เคยถกถอดนะครับ ส่วนคลัตช์ด้านในตัวน็อตไม่มีขยับนะครับ จุดเม็ดอาร์ตเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีร่องรอยของการขยับถูกถอดถูกไข นะครับ แก้มซ้ายนะครับ แก้มขวาเดิมคานหน้าเดิมนะครับน็อตเดิมไม่เคยถูกถอดนะครับสำหรับคันนี้นะฮะใครที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ หรือลูกค้าท่านไหนเนี่ยจะเข้ามาชมรถตัวจริงเลยนะครับ กรุงเทพมินบุรีซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เข้ามาสามารถติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน โล นะครับ คันนี้สวยมากนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ